นี่แน่ๆก่อนเลยนะครับครับนะ ต้องไม่เสียประโยชน์นะคือผมฟังหลายท่านนะที่คุยครับบอกเฮ้ยเขาเอาความเจริญมาให้ นะครับผมถามง่ายๆแบบผมนะครับสมมติเรายกตัวอย่างง่ายๆเหมือน ถนนเส้นหนึ่งก็ได้มีทางปิดตลอดทางเลยอยู่ๆเปิดตรงเมืองแล้วก่อนในเมืองก็ปิดสมมตินะถามตรงนั้นมันจะได้ความเจริญมันไม่ได้มันได้เฉพาะปลายทางนะครับดังนั้นนะครับการที่รถไฟมาโคราชเราเนี่ยไม่ได้ว่าความเร็วสูงหรือรางคู่เนี่ยผมมองเลยว่ามันก็เป็นประโยชน์ให้กับคนโคราชทุกด้านนะครับแล้วสิ่งที่อยากจะเรียนนะว่าถามว่า รถไฟมาโคราชสร้างความเจริญ กับโคราชเจริญ ทุกทิศทุกทางแล้วก็ตัดปัญหาในอนาคตที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยผมว่าเนี่ยจะเรื่องใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรานะครับยอมเขาวันนี้แล้วนะครับ เราไม่มีสิทธิ์อีกเลยนะครับที่จะเอาอะไรคืนมาเลยนะครับผมอยากเรียนนะครับรถไฟเนี่ย รางคู่ก็ดีความเร็วสูงก็ดีนะครับ เรานะครับถ้าเรามองปัญหาได้ เรารู้เลยว่าสิ่งที่จะทำแล้วเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหนึ่งนะครับเราสามารถจะมีขนส่งมวลชนในอนาคตด้วยรถไฟเส้นนี้ได้ไหม นะครับเช่นสายสีแดง สมมตินะฮะไปที่สายสีแดงที่กรุงเทพนะฮะเริ่มบอกว่าเฮ้ยสายสีแดงคนไหนรางเม็ดหนึ่งเอารถอะไรมาวิ่งบนสายสีแดงก็ได้ถ้าเป็นไฟฟ้า นะครับสองนะครับถ้านี้เราคุยเรื่องขนส่งมวลชนเสร็จสองเราคุยเรื่องน้ำท่วม ผมท้าพิสูจน์เลยตั้งแต่ก่อนบ้านใหม่ยันโคราชสุดทางหัวทะเลนะฮะถ้ารถไฟยกระดับแล้วเนี่ยนะครับท่านจะวางท่อระบายน้ำกี่ร้อยท่อ ขวางนะครับคือแน่นอนครับน้ำเราเนี่ยจาก ผมบอกง่ายๆจากกองทัพไอ้สองเนี่ยกองบินหนึ่งอ่ะยังไงก็ไหลข้ามฟากไปลงลำตะคองฝั่งนี้ เสมอ แล้วรถไฟเนี่ยเก่งมากนะอยู่กลางเมืองเลย นึกง่ายๆเลยนะครับจากกองทัพกองบินหนึ่งไหลป้องเจอรถไฟไปไหนก็เหลือแต่รูที่อยากให้รอด ถ้ารถไฟยกระดับ 100% ตรงไหนติดบ้านใหม่ติดทะลุข้ามฟากแล้วก็อ้อมไปลงนะครับลำตะคองก่อนถึงเมืองนะเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นบึงพุทราไปเลย รถไอ้น้ำบ้านใหม่ก็ไม่เข้าเมืองเพราะเลี้ยวซ้ายออกไปน้ำในเมืองครับเช่นหน้าจวนผู้ว่าวิ่งเข้าเมืองนะครับถ้ามันมีข้ามฟากไม่มีรถไฟกันนะครับมีสองทางวิ่งก็คือซ้ายไปลงลำตะคองหน้าประปาหรือขวาวิ่งรางเปิดหน้านครชัยขนส่ง ก็เข้าเมืองได้ละ สามนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับทางลอดใต้รถไฟถ้ายกระดับ ผมอยากเห็นนะครับ ง่ายที่สุดเลย เราไล่จากซอยทางมอญเลย ทะลุได้เราไล่มาเลยนะครับไม่รู้กี่เส้นที่ตัดได้ผมจะพูดให้ฟังต่ออีกนิดนึงครับว่าถ้าเราจะ